ขจรศักดิ์ประดิษฐาน ขจรศักดิ์ประดิษฐานพี่น้องชาวบ้านโปรดเรียกโปรดใช้ เลือดเนื้อของคนปากใต้ ลูกหลานของคนชาวใต้อาสาห่วงใจมารับใช้พี่น้องขจรศักดิ์ ประดิษฐานขจรศักดิ์ประดิษฐานยุทธศาสตร์ชาตินั่นคือพรรคใหม่ ตั้งขึ้นเพื่อให้คนไทย มีส่วนร่วมทุกภาคหลากหลายโดยคนรุ่นใหม่ชื่อนายขจรศักดิ์
ก็ในส่วนอีก ส่วนหนึ่งนะครับที่ผมเห็นพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เป็นผู้สูงอายุนะครับที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะครับนั้นคือนโยบายของพรรคยุทธศาสตร์ชาตินะครับเราจะช่วยผู้สูงอายุในเรื่องของการปรับ เบี้ยผู้สูงอายุนะครับเราจะผลักดันให้ นะครับผู้สูงอายุเนี่ยมีเงินเดือนเดือนละ 3,600 บาทนะครับ
เฮ้อน้องบ่าวเฮ้อ เฮ้อน้องนุ้ยเฮ้อ เฮ้อพี่บ่าวเฮ้อ เฮ้อพี่ล่วงเฮ้ออยากพบอยากเจอหาตัวไม่ยากพ่อแม่นาก็ขอฝากพรรคยุทธศาสตร์ชาติไว้ให้แลกัน ขจรศักดิ์ประดิษฐาน ขจรศักดิ์ประดิษฐานยุทธศาสตร์ชาตินั่นคือทางเลือกใหม่ ที่สร้างงานสร้างนโยบายที่เชื่อมโยงเป็นแก่นสายใหญ่เป็นฝันเฟืองกลไกให้คนไทยอยู่ดี ขจรศักดิ์ประดิษฐาน ขจรศักดิ์ประดิษฐานพี่น้องชาวบ้านโปรดเรียกโปรดใช้ เลือดเนื้อของคนปากใต้ ลูกหลานของคนชาวใต้อาสาห่วงใยมารับใช้พี่น้อง
ยุทธศาสตร์ชาติพัฒนา